ทางเล่น
เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไปดูอุปกรณ์เข้าบ้านกัน ว่าเราจะซื้ออะไรเข้าบ้านบ้าง
เทขี้หมา
ไปกันเลย ตอนนี้เราอยู่ที่อีเกียบางใหญ่ วันนี้คนไม่ค่อยมีเพราะอะไร คนไม่ค่อยมีแต่ที่จอดรถเต็มงงมาก
มีแต่พนักงาน
อืม น่าจะใช่ ไปค่ะ เราจะไปลุยซื้อของกัน แล้วเงินเราก็มีเยอะมาก อืม อันนี้ก็คือจะเป็นโซฟาที่เราเล็งไว้นะ แต่แบบมันมันดูแบบ มันก็ดีอ่ะ เนื้อมันแน่นเลย มันเท่าไหร่อ่ะ เอ้ยชั้นชาย ที่วางกระถาง
แค่ผ่าก็
ฮะ
โครงไม้
เนี่ยมุมนี้ที่เราชอบที่สุดเลยเป็นแบบพวก ของสานสานหวายๆต่างๆ มันดูแบบ เออขนบธรรมเนียมประเพณีไทย อืม อืม
อย่างนี้เหรอ อืมก็น่ารักนะ ดีไซน์แบบนี้
อันไหนแพงกว่ากัน
อืม อืมไม่ดี
อืมแค่กล่องก็คือ นี่เราจะเอาเซตนี้หนึ่งเซต ไปค่ะหยิบ
เอาอันนี้เหรอ กล่องอะไรอ่ะ ฝาเท่ากัน
อืม
เล็กงเงิบเลย
อืม อืม
รู้กับตรงบนหลังคา เดี๋ยวรอสี่เก้าร้อย ฝาแบบนี้สวยกว่าครับ สีดำ
ขอบคุณเช้าเลย หมอนอิง
เท่าไหร่
อันนี้เก้าเก้าแต่ถ้าที่ถูกใจอ่ะ ชอบอันนี้กับอันนี้ แต่อันที่ยิ่งยิ่งสวยก็คือราคายิ่งแพง เสียใจด้วยนะคะ
อืมชอบอันนี้เหรอ
texture เออชอบอันนี้
อืม
ยิ่งสวยยิ่งแพงอะอันนี้คือแบบอันที่แบบ
นี่เนื้อผ้าจะเป็นแบบ
กระสอบอะ
นี่นะเพื่อนๆก็โซฟาเราจะเป็นสีนี้ เราก็จะมาเลือกผ้าปู
แล้วก็เลือก ชุดไม่ใช่ไม่ใช่ผ้าปูปลอกหมอนปลอกหมอนอิง
ผ้า ปลอกหมอน
อืม
เราก็เลือกนี่เทียบดูว่า สีมันจะแบบประมาณไหน อืม มันจะเข้ากับโซฟาไหม ดูในกล้อง ขาวมันสว่างไปไหม
เอาเลยใช่ไหมหมอนจริงมันใบเท่านี้ มันสีครีม
สีครีมแม่งกลืนมากเลย
เออ
ลองถามเพื่อนๆใน ไอ จี ดีกว่า ว่าเพื่อนๆจะเอาแบบไหน
โอ้ย
เชื่อครับ เอางี้เลย คิดไม่ออก
ไหนสรุปได้ไหนคะมาดู
ก็ตามที่เพื่อนๆได้โหวตกันนะครับ
ราคาเท่าไหร่
เพื่อนๆก็โหวตกันเป็นอันนี้มานะครับ
อืมเราเลือกเป็นตัวนี้เก้าสิบเก้าบาทสีขาวแล้วก็เป็นลายลายนี้พี่แบงค์เลือกพี่แบงค์ชอบ
อืม
มันจะได้ตัดกับโซฟาสีเบจของเรานิดนึง
เฮ้ย อันนี้สวยมากว่ะ
อืมอ่ะวางค่ะ
เอาไง
วาง อันนี้ก็ให้พี่แบงค์ลองแบบ เราจะเอาอยู่แล้วนะคะอันนี้เราก็เลยจะ เราก็เลย ถอดมันออกมาเพราะว่าเราจะลองใส่กับหมอนสีเขียวว่ามันแบบมันได้ไหม อีกหนึ่งใบค่ะลายจุด
ลาย อะไรนะครับ
กล่องใส่แฟ้มเท่าไหร่นะลืมแล้วอ่ะ ไหนลองบวกดิเท่าไหร่
เนี่ยครับ เราก็จะบวกราคากันวันนี้
อืม
เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่า เราจะเอาโซฟากลับบ้านได้หรือเปล่า เพราะว่าเดี๋ยวน้องพิมจะต้องแบกขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ไปด้วย นี่ครับ เป็นไงครับ
ก็รู้สึกตังค์จะหมดนะคะหมดไปพันเจ็ดละ
ไม่ใช่ตังค์จะหมด ตังค์หมดไปแล้ว แต่ว่าเราเอาหนี้มาใช้ไง
<laughs>
ใช้ แล้วก็เราต้องไปใช้ใช้หนี้กรรมฮะ
อืม
นี่ครับ
น่ารักนะ เอาไหม
อืม ที่เรามาดูก็เป็นตัวนี้
ไม่แต่ห้องน้ำเรามันสีเทาอ่ะอ้วนไม่เข้าแต่น่าจะตั้งในห้องนอนได้อยู่
อืม
เอาไว้แขวนผ้าเช็ดตัว
เฮ้ย อันนี้น่ารักนะ
เออเป็นแบบยุโรปน่าจะเหมาะกับโซฟาเรามากกว่าไว้อันนั้นนะ
อืม
เอาอันนี้ไหม
เอาเลยเหรอ รวมนี่ก็สาม สามพันกว่าบาทเลยนะ
ปรับระดับได้ปะ
ตัวขาเป็นแบบพวก
พันเจ็ด
ตัวโครเมียมใช่ไหม
ไม่แน่ใจ
อืม สวยอยู่ ตึ๊ดๆ ตัวนี้น้องพิมพ์จะเอาไปหยิบไปเจอมาตัวนี้มา
สรุป
เจอตัวนี้มาครับ
เอาแบบประกอบแบบ ดี ไอ วาย
เนี่ยเราก็มาประกอบเอง
อันนี้สองร้อยเก้าเก้าเพราะว่ามันเล็กกว่าตัวนี้อันนี้จะสามร้อยเก้าเก้า
อืม อืม
อันนี้สองร้อยเก้าเก้า
ขาตั้งเดียวกันเลยนะ
เหรอสรุปเหมือนกัน
เออเหมือนกัน
มันก็ถูกกว่าสิ
<laughs>
นี่ค่ะตั้งวางอยู่ตรงนี้ค่ะ
อันนี้เป็นเก้าร้อยบาท
หมดรถเข็นนี้ก็ห้าพันแล้วล่ะ นี่แล้วก็อันนี้กรอบรูป <coughs> เลือกมาทั้งหมดสามไซส์เพราะว่าดู reference ไว้ ใส่ไปเลยค่ะ
นี่ก็จะเป็น ยี่สิบเอ็ดคูณสามสิบ
ก็คือเป็นตระกูลลิปบ้าทั้งหมดเลย
อืม
อืมยี่สิบเอ็ดคูณสามสิบเซน แล้วก็สี่สิบคูณห้าสิบอืม
ซึ่งตัวกรอบรูปนี้ก็จะมีแบบตัวเมาส์มาด้วยนะ
เนี่ยตัวนี้
มีเมาส์กรอบมาด้วย เราก็ไม่ต้องไปตัดเอง
เออ แล้วสุดท้ายเท่าไหร่ ห้าสิบคูณเจ็ดสิบเซน โอเค เลิศค่ะ ไปค่ะ ตังหมด นี้ก็อยู่ชั้นล่างแล้วนะคะ เป็นคลังสินค้า แล้วก็เดี๋ยวรอให้เจ้าหน้าที่เขามาหยิบโซฟาตัวนี้ให้ เราเรียกท็อปสองที่นั่ง ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการ เอ่อ แจ้งที่อยู่เพื่อเอาไว้จัดส่งนะ เพราะว่าเราขับมอเตอร์ไซค์มา อืม เออ
นี่ครับเพื่อนๆเราก็
ค่าคุมที่เราดูมาอยู่ที่
เราก็มาตรงที่ store และที่หยิบของอยู่ที่แถวที่ที่ยี่สิบนะครับ
แถวแถวยี่สิบ ช่องที่ศูนย์สอง แต่ว่าอยู่ฝั่งขวา
ตัวที่เราเลือกจะเป็นสีอะไรนะ
ฮันลาฟเบด
ฮันลาฟเบจเนาะ
อืม นี่ไง ชื่อมันบอกอยู่
นี่ เป็นตัวนี้จะออกสี
ฮันลาฟเบด สีครีม
จะออกครีมครีม
อืม ก็แพงเหมือนกัน สี่พันสอง
ต่อไปนะเพื่อนๆเราก็จะไปจ่ายตังกัน เพราะว่าเราหยิบตัวของมาครบแล้ว
วันนี้ก็ซื้อไปทั้งหมด สิบหก รายการ ก็เกือบเกือบหมื่นหกหมื่นเจ็ดประมาณนี้ ไป
นี่ครับไปกันเลย
จริงๆอะของที่ไม่จำเป็นเยอะเลยนะ โคมไฟยังไม่จำเป็น อันนี้ก็ไม่จำเป็น แต่ว่าก็อยากแต่งบ้านแล้วเนาะ
เราไปดูของเซลล์นะครับ ที่แบบว่าคนมาคืนแล้วมีตำหนงตำหนิ นี่ไงตรงนี้ก็จะเป็นโซนเซลล์นะครับลด สามสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ของจะหายไหมเนี่ย เฮ้ยโคมไฟเท่าไหร่อะ
ก็ตาดีได้ตาร้ายเสียเนาะ
สี่ร้อยเนี่ย ไม่มีสีเบจอะ ต้องค้นค้นมัน
นี่ครับมันก็จะเป็นพวกหมอนอิง นี่เป็นผ้านวมครับ แล้วก็ผ้าม่าน แล้วก็จะเป็นปลอกหมอนปลอกหมอนอิง
หมดแล้ว อ่าเดี๋ยวเราจะไปทำเรื่องส่งสินค้ากันตรง อ่า ยังไม่มาเลยอะโซฟากลับไปนั่งรอโซฟาก่อนใหญ่เบอร์ ไหวไหม จริงเหรอ
อันนี้น้องพิมพ์ก็จะแบกขึ้นรถมอเตอร์ไซค์แอร์ล็อกกลับบ้านนะครับ
อืมไป ไม่ใช่พอเปลี่ยนใจบอกเขาแล้วเขาบอกว่า อ๋อ ถ้าใหญ่ขนาดนี้สองพันห้าค่ะ ค่าส่งกูเลิก
ชิบหายเลย
เสียตังค์ไป
โทรหาพ่อเลยอะ
เราก็ใช้บริการขนส่งจาก Lalamove ส่งของที่อีเกีย
ก็สว่าง
อันนี้กำลังจัดการที่อยู่ให้น้องไปส่งอยู่นะคะ ก็รอรถประมาณสิบห้านาที นี่คือของเรา รถเข็นนี้ เยอะมาก แล้วก็ โซฟา อันใหญ่เบ้อเริ่มเลย จริงจังมากปะ จริงจังแค่ไหน โอ้โหอ้วนเอ้ย เอาเชือกมัดหน่อย นี่ไงขนมน้ำตาล กรรไกร คมจัด ได้ไหมครับ
เราเลือกของมาก่อนนะ
ตอนนี้เราก็ได้เลย
เขาปวดฉี่อ่ะ
กำลังจะกลับบ้านเดี๋ยวไปรอของที่บ้าน
หรือว่าของจะไปรอเราที่บ้าน
ไม่รู้ต้องมาลุ้นกัน
ต้องมารู้กัน
ไป มาแล้วครับร้านล่าหมูของเรา อืมของเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ไปเลย หมดแล้วเหรอ ของเล็กๆอ่ะ
นี่นะครับเพื่อนๆก็จะเป็นตัว เอียกท็อปนะเดี๋ยวเรามาให้เพื่อนๆดู ของก็มาส่งแล้วก็จะเป็นตัวเอียกท็อปโซฟาสองที่นั่งแต่ก่อนอื่นเราก็ต้องพาเพื่อนๆมาดูก่อนว่าวันนี้เราได้อะไรมาบ้างตัว กรอบรูปนะเราก็จะแปะฝาผนัง ไว้ตรงนี้แล้วก็เป็นโซฟาตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นผ้าคลุม ตัวผ้าคลุมโคมไฟแล้วก็เป็นปลอก ปลอกหมอนอิงนะจริงๆเราได้เราอยากได้หมอนสีขาวแต่ว่าอันนี้มันราคาถูก ก็เลยเอาตัวนี้แล้วก็จะมี แจกันแล้วก็โคมไฟดอกไม้กล่องใส่เอกสาร สองกล่องแล้วก็เป็นกล่องวงกลมนะ อืม อืม ก็จะเป็นแบบ มินิมอลมินิมอลที่จะเป็นแบบนี้นะตรงนี้ก็จะเป็นผ้านะเพื่อนๆอืม ให้ดู สวยเลยอ่ะ ไม่ทันแล้วล่ะ <laughs> ถึงเอาก็ไม่ทันแล้วล่ะ
ไม่แต่ถุงไม่ได้ขาด
อ้าวง่ายจัง
และอันนี้ก็คือหมอนอิงนะคะอันนี้เป็นสี เขียว มันลดราคา ขนาดก็จะเป็น ห้าสิบคูณห้าสิบ เซนติเมตร แล้วก็ผ้า ไม่ใช่ ปลอกหมอนอิง ตัวนี้เป็นสีขาวธรรมดา เก้าสิบเก้า บาทนะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นลายแบบว่าอย่างนี้เลย มีลายออกสี น้ำตาลเทาครีมนะคะ ก็คือคุมโทนอยู่ ตัวนี้ก็ เก้าสิบเก้า บาท แล้วก็ตัวนี้สามร้อยเก้าสิบเก้า
เสร็จแล้วอ้วน สามใบ แสลงแสลง แฮ นี่ครับก็จะเป็นตัว เอียร์ท็อป ที่เราประกอบกันเสร็จแล้ว แล้วก็มีกรอบรูปข้างหลังนะฮะแต่ว่าเรายังไม่ได้แปะตรงนู้นเนาะ ก็เป็นอย่างนี้ แล้วก็ตัวโคมไฟเดี๋ยวจะมาตั้งตรงนี้ ให้ดู มันก็จะเป็นอย่างนี้